เจ้ามักหยาเอาหนังปลาเป้าเด้อล่ะเด้อบ่มักหยาให้เอาน้ำมันใส่ตัวล่ะเจ้ามักน้ำมันไก่หรือมักน้ำมันหมู ถามจะเบิ่งอีกดูสิมักแข็งหรืออ่อนถามจะเบิ่งอีกก่อนสิมักอ่อนหรือแข็งแนวสิแท่งกันเขาคนเฮาเจ้าว่าแนวแข็งปลายอ่อนหนาแนวนั้นกะบ่ดีอ่อนแนวสี่แข็งต่อตอนดึกดึกลงไปเลิกๆอ่อนปลายแข็งน้ำตามใจเจ้าบ่มีขีนจักบาทเด้อขี่ใส่ศาสตร์หมอนแก้งกาสางตามคันบ่มีขอนขี่ให้มาง่อยหนาแข็งคันบ่มีไม่แข็งเอาของเจ้าเสร็จเอา เว้ากันไปแน่แง่กันไปน้ำมือนี่เนาะแม่เนาะ ก่อนสิไปหน้ามาหลังหันหน้าอันไว้สวยกิ้งแต่กี่ผู้กาเคยมาล่ำใส่อาจารย์พ่อบุญเพ่งพระเหล็กไหลไปใส่เมียบ้านเราตี เอ้ยไปว่าเราย่านข่อยตัวนั้นน่ะ เต้ยกะสิเต้ยนี่ล่ะสั่งเอาปันก๋วยเตี๋ยวเอ้ยอย่าห้ามข่อยนะข่อยลงไปกินเหล้าน้ำซุปนี่มันจักบาทเหมือนกันน่ะ ฮะฮะ ห้ามอยู่เตี๋ย โทษอีหลีถ้าว่าข้าเจ้าก็บ่เคยขี่ทีได้ส่งนี่ไหมว่างันก็เงินมาให้เทละ20 20อยู่ว่างันเนาะท่านมาแล้วว่ามีขี่ตานี่ข่อยสีลงไปแล้วจีซะแล้วจังข่อยเล่าแม่มาแล้วซะแปลงหลังมาคือขอได้ขอดี เนี่ยคันเว้าเรื่องนี้ก็ได้หัวแต่สิมาเว้าเรื่องบุญนี่บอกแต่พระเทศก็เปิดพังแห้งแล้วว่าสันว่า นาคจ้าแจมแจมเป็นหยังล่ะน้อง เต้ยก็สิเต้ยนี่ล่ะเฮ้ย กระรัง มัมมัม เขี้ยวหมากปากแดงทันแลงมากเบาสำน้อย อยากเว้าค่อยๆว่าคอยนี่มักเจ้าหลาย อยากลูบอยากคม อยากจับอยากลำอยากบายอยากเว้าว่าเจหักหลายอยากอายคำหมากแหงแหง ใส่กลางเจงยีนทิมศิลละตะลองผู้เฒ่าทรงผมละก็คือผู้สาว ลองเท่าค่อยสิเปลี่ยนสไตล์ เสื้อมากกะเลง ดึกเข้าป้าไป กะตาหมากข่อยกะสีเศร้าใสมาเปลี่ยนสไตล์พกแต่มือถือ มักเจจังน้อยบ่ล่ะ นักดนตรีจะได้มาซอยกันทำมาหากินดีแท้ มันค่อยสิได้ผัวสติชินกร ให้ข่อยได้จักมือได้ถอผัวเนี่ย คักอยู่ดอกมาขอเพียงนั่นขอเพียงสมัยใหม่นั่นน่ะ ว่าอกล้ำก่อนนะอีเมียฟังน้ำจักหน่อย เอาก่อนสิไปนามาหลังว่างหัน เว้ากับพ่อกับแม่บัดนี้หันอ่านไว้สวยกิ้งมาหาหมอลำชินกรเว้ากันไปแน่แง่กันไปน้ำธรรมดาหมอลำกรต้องมีการถามการตอบการโต้การเถียงหมอลำเฮียนน้ำพอกอน้ำคู่กี้ปูคนละวาดก่อนประชันก่อนศาสตร์ก่อนโต้ว่าที่ต้องมีหายมีดีนำกันสองฝ่าย หามันเป็นตาไนก็ต้องมีมาปนเด้อด้วยเหตุผลแนวไหนก็ว่าหามันข่อยได้ว่าขาดเขินเกินไปข่อยก็ขออภัยจะไว้สักก่อนเด้อชินกรเด้อหามันมีบางบอนบอน กระโชกหอกหักหลังหน้าตาบ่ควร เจสิขอยกมวนไว้แต่ที่กกเด้อจนว่าตกอาวสานบาตาวแล้วลงหานเป็นคำหวานซ้ำสมคมเข้มอายดากิริยาว่าจาหลุดจากปากเจเจลายมองปองบ่ควร คอยสิตกก็ม่วนไว้แต่ที่กกตัวว่าตกอาวสานบาดเท้าล่าเมื่อบานบาดป้าเมื่อเฮือนแล้วให้ใจงามคือเก่าให้คือความแต่เขา อย่าลืม คอย แม่นผู้ลำ นอ มื่อนี้คอยกับเจ้าฮักแพงกัน หาเจเจหลมปากหลมคำเบาแนวนั้นเดานี้อย่าถือสากันเนอะเพิ่นว่าฮักกันไว้เห็นหมากะคือ โย่ หักกันไว้ดีกว่าสร้างกันตัวพอสู อันนี้หักกันไว้ดีกว่าสร้างกันหักกันไว้คือข้าวเหนียวจำปนเด้อล่ะเพิ่นว่ากันนี่เห็นหมากะคือทอดคันแม่นสร้างว่านั้นเห็นสร้างกะว่ามา คนอยู่ใต้พงฟ้าเล่เหลี่ยมแนวเสียดไม่ยนยันกลละเม็ดดอกเหลี่ยมไหลไหลลิ้นคิดบางแหน่ชินนกรเอ้ยคิดบางดินกับป่ามันไกลกันบ่น้อแม่คันหักกันเบิ่งแหน่แม่นสิอยู่ปากป่าป่านั่นกะบ่ไกลคันหักกันบ่ชินนกรจ้าจ้าจ้าแจ่มแจ่ม มาสั่งตาเกิดก่อนข้าเจ้าแต่ละ สวยได้อเนาะ สวยได้ละเนาะงามแต่ละเนาะสวยแต่ละเนาะโอ้ยงามแต่ละเนาะสวยแต่ละเนาะโอ้ยงามแต่ละเนาะสมกันอยู่เลยเนาะ จีบไว้จีบไว้ คันนักกันบ่ชินนากรจ่าแจ่มแจ่ม อยากให้อยู่ใกล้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 บ่ให้ห่างพ่อเม็ดเวียกบ่งานการบ่เฮ็ดกะว่าดีทั้งนั้นคันแม่นสั่งกันนั่นเห็นหน้ากะว่าโคกเห็นโศกกะว่าห่วยเห็นคุ้ยตู้ว่ากะปอม ชินนกรจ้าแจ่มแจ่ม เห็นผ้าห่มเพิ่นกะว่าผ้าอ้อมผืนใหม่ๆกะเป็นดำมีทองคำของจริงกะว่าเป็นของเกคันแม่นหักกะแล้วเฮือนเซ่เซ่กะคือนังฝาผู้ผู้พังพังแป้นกะบ่ได้แอมปานอันกะว่าดีได้กินหยังจังซี่กะยังแบ่งกันกินตัว กันหักกันแม่ มันไปตาหักแท้มันนะ อีจิตบอดกัน ปุ่นนะอีแม่เราสักไอ้หมวกสีชมพู กันดึกลงไปกะฮับ แจ่มแจ่มเลยเด้อแม่เด้อ ได้กินอย่างจังซี่ก็ยังแบ่งกันกินกินน้ำกันเกลือพริกปลาแดกแกงแรงเศร้าบาตะย่ำกินเหล้าจอกเดียวก็ขึ้นฮอดเด้อ นั่นบอล ขั้นมาย่ำกินเหล้าจอกเดียวก็ขึ้นฮอดขั้นบ่เอิ้นบักนั่นขั้นบ่เอิ้นบักนี่บัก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 นี่มาแล้วคอยพอกิน บีบกอกยาดูด ว้า กูอยากยืมจัก5 นาทีบางแน่นอน ขั้นนักกันบ่พี่จ้าแจมแจมขั้นนักกัน ดูดน้ำกันคนละปุบกะว่าดีใจย้อนตั้งแต่ขอนง่อยขิง คือ ยังง่อยกันคน งามยามสิไปสิมาเดินกอกแล้วก็เอินเดินแล้วก็จังไปขั้นเป็นฮักกันบ่แม่จ้าอยากให้อยู่ใกล้ไกลใกล้ไกลเว้ามวนชวนขัน โอ้ยตกใส่หน้าผากมันได้แม่ เป็นได้หีผู้เฒ่าคือปากสร้างบ่ หีเด็กหน่อยมันเจ็บจำมับมานึงเด้ อีมืออื่นเศร้าคือสิคักเนาะไปเกี่ยวเขาคือสิว่าปวดเอวเนาะสูสูบางสิเด้อมาเบิ่งหีแม่ใหญ่นวลนางกูสิทงไว้นี่ว่าสันว่า หีใหญ่บ่คะ หน้าจังไดก็หีเป็นจังสันหน้ามนแมวหีปุ่มบักเวอละ เฮ้ยผ้าว่าหยังกระเดาน้ำเนาะหามึงเอ้ย โดดน้ำกันคนละปุบกะว่าดีใจย้อนตั้งแต่ขอนง่อยขี่ยังง่อยกันคน งามยามสิไป แม่ยังส่งนั่นมาคือยังเศร้ากินเหล้าเตี้ย อุ้ยนั่งเบิ้งข่อยปั่นเบิ้งโทรทัศน์เอาโลด มวนบักขาแจมแจม ว้า โอ้ยข่อยก็เห็นซุ่มกินเหล้านั่งเบิ้งข่อยมือนี่ล่ะแต่เก้าขันล่ำแม่ล่ำแม่ยาวแม่แม่ใหญ่นวลนั่งจะมาบอกหาสิแตกอย่างนี้เราได้บ้านเนี่ยบ้านนี้มามารยาทดีแต่ค่ะ เบิ้ง เอามากินแหน่หมอลำก็มีปากไปเด้อบนปากกระโถนเด้อ หอดใส่ละบ้าง โดดน้ำกันคนละปุบกะว่าดีใจย้อนตั้งแต่ขอนง่อยขี่ยังง่อยกันคน งามยามสิไปสิมาเดินขอกแล้วก็เอินเดินแล้วก็จังไปชินกรจ้าแจมแจม ขั้นนักกันอยากอยู่ไกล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 เว้ามวนชวนขันมีแนวใดกินกันเหล่ายาปลาปิ้งถึงมายามกินเหล้าได้ซุ่มแซวปิงกีเสียอย่างเดียวอีพ่อเอ๋ยเสียอย่างเดียวอีพ่อเอ๋ยเสียอย่างเดียวเสียวต่อเสียวเพื่อนักกันอีหลีเด็กเด็กมาลูกเฮ็ดอันนั้น ลูกขึ้นเฮ็ดอันนี้ ลูกมาจำหมู่มีหมู่มกหมู่มน หักคอคนไหลใส่หนานกกด จำหมู่มีหมู่มก สาแล้ว บ่สั่งกันดอเสียวน้อง เอ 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 เจ้าบ่เห็นบ่อยู่ในเพจเขาแบ่งพันผู้ได้ห่อมา สิไม่ค่อยกินซื่อๆมันก็ของขึ้น เอาแบ่งพันจะต้องห่อมาแม่ จากน้อยจังกินนะขอบคุณนะคะเพื่อนว่าเป็นศิลปินกินเหล้ากินเบียร์นาห้านมันน่าเกลียดและไม่มีมารยาทขออนุญาตหันหลังกินนะคะ เอาลากินซอยแม่แน่นักดนตรี ตัว เห็นไงมูสิมากินเบียร์ให้ลูกให้เต้าเห็นก็เป็นตัวอย่างบ่ดีสะตัว แม่สิไปลักกินนาห้านดอกห้าอยากส่งกับจักส่งจักสามลังได้อล่ะเด้อ เอา บัดนี้ปาลบกับท่านผู้ฟัง ปาลบกับหมอลำผู้ชาย ไหวซ้ำนี่ผู้ลงคนปสิวา มาคือสวยเซ็กซี่จังเลย มีลูกมีผัวจักเทียละเนาะปาละจักเทียพอละไปเอ็นสุดปสิวา ไม่อยากว่าเพื่อนหายญาติเพื่อนอายเจ้าของ บ้านเมี่ยงเมืองฝายอยู่ใสบ้านฝังใสบ้านแพร่ใสบือลูกผัวขั้วดากมีจะคนแล้วไปโสดนะคะ ชินกรจ๋าแจมแจม เอามานี่ฟังนะฟังดูฟังดอกดู ฟังจะฟังบัวฟังดอกดูสิขอบอกบ้านอยู่นี่มาลำนวลนาง บ้านก็อยู่ติดทางสายโพสั้นโพตากบ้านกูเรือเดือหากพี่น้องอยากไปยามภูมิประเทศเป็นธรรมอำเภอเสลภูมิเด้อแม่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอันจังหวัดขึ้นต่อจังหวัดขึ้นต่อร้อยเอ็ดเมืองเกินอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ความอุดมเจริญทำการเกษตร เห็ดหน้าปังไหมแม่ แต่บางผีเป็นเหตุน้ำแกงมากเกยหอดเบลอยังเลยเฮือนซ่านบ้านสองน้ำมันมาสองปองสองฝั่งยังซี่ไพ่อุทกบางปีจนได้กินข้าวแจกแจกข้าวสารมาให้กินนะก็มานั่นนะ ขอร้องปากกระป๋องนะจ๊ะ <laughs> หัดลำแต่ที่แรกกะลำหมูลำเพลินรับบทโตกระเทินอยู่วงลงโลดแต่กี่เป็นโตกงอยู่วงลงโลดปัจจุบันยังโสดบ่มีลูกมีผัวนะคะ ผัว เสียโลดนี่ ปวด บ่เสียว่าคนผู้งามปานนี้จังได๋จะบ่ว่าขามีผัวพะนาว่า สิมาหาอยู่บ้านนี่แม่นนั่งอยู่นี่แม่นผัวคือเบิดได้นั่งอยู่เนี่ย ปัจจุบันยังโสดบ่มีลูกมีผัวเด้อเอ้ยเด้อสถานะของตัวหัวใจเอี่ยมอ่องยังเป็นสาวอ่องต้องโดดเดียวเดียวได้50 ปีกะกาย64 ปีพร้อมสิผ่านนะคะ อยากอายเจ้าของเนาะล่ะเนาะตั้งแต่กี้สาวนวลนางก็เคยมีคู่หมั้นนำเขาอยู่ครั้งหนึ่ง เอ้ยความรักบ่สาบซึ้งก็เลยห่างวายากันต่อจากหันนวลนางบ่เอาไผมีแต่ไปหาลำคำขึ้นยืนยิ้มมีบ่นอไผสิคะอาสา สั่งกับนวมนางน้องบ่พาเอาบ่ชา มักบ่คา เสยปันหมาป๋าหำถามมาเอาบ่น่ะนะ ปัจจุบันยังโสด บ่มีลูกมีผัวสถานะของตัวหัวใจยามมองยังเป็นสาวอ่องต้องโดดเดียวเดียวได้60 ปีกะกาย63 64 ปีพวมสิพานรถนี่ไผอ่านมาเป็นครูขเนยรถนอนเสยเตยเว้ยอยู่พ่อปานนี้รถบ่มีไผอาหูตามาลำเที่ยวหาล่องหาลำไปนำงานเพิ่นจ้างต่างให้มวนใจถ้าลำก่อนนี่ก็ได้อาจารย์ใหญ่จินตนานามฉายาปากไฟไล่ก่อนสอนสีจนมาถึงวันนี้นวลนางออกทาลูกศิษย์จินตนามาละเด้อแม่ป้าหาหมองมังฟังหาบดีพาดพังบ่สมซาลือไก่ขออภัยหลายๆบอนบดีย่อมวนบอนสมควรฟังได้สมใจขี้คืนฉันก็ขอยกยื่นย่อให้แด่แฟนสาธุเด้อแม่เด้อสาธุเด้อพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพอีพ่ออีแม่เอ้ยอายสายยิ่งลูกเต่าสู้ขู่สู้คนกระไดหามาสมมาตรแม่นสนอโสดคนฟังถึงสัทธาคนจัดผู้ไปว่านจ้างเอานวลนางมาลองฉลองงานขับความให้ลำมอนแก้วตาไปน้ำกันอ้อมล้อมอ้อมล้อม เขย่า ไม่ลานั่งรับมาฟ้อนมาเนี่ย กันผู้ใดมักชินกรผู้ขากสิบายให้ดอกเด้อ คันคอยบายอยู่ทั้งพี่หมู่เจ้าก็มีแห้งเอาโลดเด้อ ฮึเชะ โอ้ยหีกะหีแม่ดอกโอ้หีเจ๊เจ๊ดอกอดสาดมมันเถอะเว้ย เออ อาศัยลาสายอื้อ พวนโอ้ยมาเอวดีแต่โอ้ยชุดนี้นุ่งเบิดขึ้นนะคือขนาดบาทเนี่ย โอ้ยนมสมาแปรแอดเลียดแต่เนาะ สมาแปรแอดเลียดจะบ่นมนดแอดหีแม่มันหยังเนาะ <laughs> เออบรรลุนฟองน้ำใส่ดลาเด้อมันสวดจุ่มกุ้มขึ้นมาน้ำแม่เด้อล่ะเอาบักผ้าหลอดใส่ดลาเด้อ เชื่อ พวกเราคนอยู่โอ้หางเคียงกับเถ่าเส้นทำไมนวลนางพะนะเถ่าแต่มันเกิดโดนน่ะ มาใกล้ๆแม่มาลามา บ่ขั้นเถ่าดอกซ้ำเนี่ย กำลังเพาะเมาเพาะห้าง
กำลังแสบกำลังมัน
จ้า นี่แหละคนซุ่มผ่านงานมาเอวดีขนาด โอ้ อ่อนช้อน สายน้อย สายน้อยไอแดงน้อยไอสายน้อยไอแดงน้อย โอ้ชินกรแล้วย่านเอว เพิ่นว่าเลี้ยงสร้างเท่าขายง่ายได้กินคาได้ชินกรเด้อ เลี้ยงสร้างเล็กสร้างน้อยตาย คาบ่มี สร้างเท่าตายกระดูกแข้งให้เสาหลาเด้อ กระดูกขาให้เสากง จงหลังเงินเงินในสี่ห้องห้าห้อง หนังทองสร้างให้เสียปูเปิงได้ชินกรจะบังเอวเขาดู ตีนเจิงให้ตั้งสาวหลอก ตับปอดให้สินเข้ม เก็บเล็บมาไปขายพูนตลาดเมืองกาฬสินธุ์กับบ่ขาด แกไปขายอำเภอสมเด็จกับบ่ขาด แกไปแลกฝ่ายทางเมืองเลยคือสีของ หาทะลุย้อนสร้างบักดอเท่า ว่าบ่ส่งว่าเด้อชาย อยู่ตารางกะแอวดีมันโอ้ยมาผู้เสียแดงๆทางในนี่เนาะ แล้วว่าดูเนี่ยว่าสันว่า ไอเห็นหีผู้เฒ่าเราไปทาน ประคันเห็นดิ แก่ตรงไหน แก่ตรงไหนใครล่ะก็ว่าฉันแก่ มาสิมาแลว่าเจ๊แก่ตรงไหน กำลังสาวเฟียว มีแห้งน้ำกันนะเฮา กำลังสาวเฟียวหุ่นเลียวมานางสาวไทยเอาเดินนางสาวไทยนะคะ สายหน่อยเยอะหน่อย เชอะ กำลังหุ่นเลี้ยวเหมือนนางสาวไทยเจ้าเห็นนางสาวไทยปีนี้ละไป โอ้ยโฟสิวมาโพดแต่ลองอันดับหนึ่งแม่ หีสวดจุ่มกุ้มจุ่มกุ้มยางมา ฮึ อายิ้มลายยิ้มผู้ใดบ่ยิ้มผู้นั้นหีเหม็น เยี่ยมเยี่ยม ไม่ยิ้มยากยิ้มแค้นแต่ สายเอวร้อนก็ได้สาย ในน้อยซอยกันหรอฮะ เอ้า สั้นนะเด้ สั้นตัว ขอบคุณค่ะ หัวใจยังซิ่งเสมอ เจอกันแน่เจอกันแน่มาลองดูแม่ดูแม่สาวเฒ่ารุ่นแม่รุ่นแม่สาวเฒ่ารุ่นแม่ขอเสียงผู้สาวเฒ่ารุ่นแม่นะคะ ลองดูถ้าแม่สีเศร้าฟ้าเบิ่งดาว มีแม่สาวเหมือนมีงัวสาวแม่ มีเมียแก่มันมีแม่สาวคนเฮ้ยผู้ใดมีเมียผู้เฒ่านี่บ่ซ้ำมีงัวสาวแม่เด้อโอ้ยอันซ้ำมีแม่สาวคนก็มีเมียผู้เฒ่าโอ้ยดีคือหยังนี่เพิ่นว่ามีเมียสาวไว้ทาควงพนลา มีเมียหลวงเอาไว้ทาหนึ่งเข่ามีเมียผู้เฒ่าเอาไว้ทากินเบี้ยยังซีบเด้อล่ะเด้อค่ะอะไรคะคุณแม่ค่ะ ค่ะ มีแม่แก่เหมือนแม่สาวคนไม่ใช่เรื่องสัปปะดนเอ้าไม่ใช่เรื่องสัปปะดนเฮาเฒ่าพอเกิดมาดนแม่นบ่จ้า ข่อยเฒ่าพอเกิดมาดนเชิญเลยถ้าสนสาวเฒ่ารุ่นแม่ สายหน่อย เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันเฮ็ดแม่เท่านะเฮ็ดไหมเอวลันปัดลันปัดลันปัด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  เอาเฮ็ดกันนะอุ้ย เอวลันปัด เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันโอ้ยหีตกเส้นหน้าผาก โอ้ ชอบมาชอบมาชอบมาสวดทรงอย่างนี้ชอบมา ชอบมา ชอบมา ชอบมาสวดทรงอย่างนี้ถามหน่อยคนดีว่าชอบมาชอบมาชอบมาชอบ ชอบมา24 24 34 24อันนี้สวดทรงแล้ว ถามหน่อยคนดีว่าชอบมาชอบมา สะโพกหน้าอกเต่งตึงสะโพกโอ้ยน้องมาแปะแต่ สะโพกหน้าอกเต่งตึง
กระสร้างมันหมองหัน
พี่ สะโพกหน้าอกเต่งตึง สะโพกหน้าอกเต่งตึง ตึงตึงตึงเอ้า สะโพกหน้าอกเต่งตึงอกผายและบึงชอบมาชอบมา ขอบคุณค่ะคุณลูกขอบคุณค่ะ ทางงัดทางงัดทางงัด ทางงัดทางงัดทางงัดอ้าวทางงัดทางงัดทางงัด ทางงัดทางงัดทางงัดยามเมื่อเศร้าสามาดังทางงัด เอ้ย เอาหางเคียงมาโพดแต่เมื่อนี่แม่ เออ ออกให้ออกหน้างวกพุ่นงวกพี่คนบ่มีออกกำลังกายวันนิดจิตแจ่มใสนะคะ one two three four five เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดกันเด็กน้อยเฮ็ดเป็ดตาหักอยู่เด้อ กันผู้เฒ่าเฮ็ดเป็ดตาขี้เดียดขึ้นตายนี่ โอ้ หลับบ่ได้หลับบ่ได้ เชิญเด้อจ้าเชิญเด้อจ้าสิโฆษณาสนาของเฒ่ามีค่าบ่เฒ่าดอกจ้าดอกจ้าควงได้บ่อายบ่ขี้ลายบ่ขี้ลายรุ่นเก่ายังหนิงขี้ลายรุ่นเก่ายังหนิงสปริงยังดีเครื่องเข้าพ่อใส่เอาเบิ้งสปริงใช้สปริงหนึ่ง อันสปริงผู้เฒ่าเด้อนี่เด้อ โอ้ยผู้ซองเมืองหีก็เห็นหามึงเลย สดใสสมไปลังลา สดใสสมไปลังลาบ้าเท่าดอกจ้าสวดเสงองเอวฝรั่งห้องว่าเยวเยวฝรั่งห้องว่าเยวเยวบ่แหลกบ่เลวอยู่ number one บ่แหลกบ่เลวอยู่ number one มือ สุขสันต์ผู้ใดได้เมียเท่าสุขใสผู้ใดได้เมียเท่าย่ำเอาสิพาเจ้าไปเที่ยวไปฟ้อนเกี่ยวสะวันน้อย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 อยากเอาว่าเมียผู้เฒ่า น้อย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 ไปกินก้อยแม่นไก่ง่วงเคยกินก้อยไก่ง่วงบ่ว้าย งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงั ทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด เอ้ยขนาดรุ่นนี้ยังมาขอทางงัดอยู่ไหม เอ้ยเอาทางงัดให้แม่นี่ล่ะพะนะ โพดแล้วโพดแล้ว กินก็ไอ้ไข่มะเด็กหักเจ้าแห้ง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  แห้งแห้งหักแข้งเด้อพี่หักเจ้าอีหลีบ่อาให้ว่า บ่อนคอยสิได้รับงานศพต่อไปสิ <laughs> เออ สนใจบ่ลา สนใจบ่ลานี่ละสาวสาวเมืองเซ สนใจบ่ลานี่ละสาวสาวเมืองเซแต่ก่อนเป็นหนึ่งพุ่นเด้นี่ละนุ่มน้องฟ้าแตก เป็นโสดหลายปีคนจีบก็มีบ่เป็นตาสแตกนวลนางนี่ก็เลยบ่แลกเป็นเรื่องบ่แปลกเลยโสดเท่าเสมอ หัวใจขี้ดื้อมันคือบ่ปล่อยบ่วางอยากได้ลามาห่วมทางผู้ใดสิย่างกับสาวเท่า ชีวิตหมอลำทั้งหันมันมวนลงหันมันเหงา ชีวิตหมอลำทั้งหันมันมวนลงหันมันเหงา อยากได้อยากที่ได้เจ้า ชินกร ผู้นี้ ขอโทษ อีฉันขอโทษอย่าเพิ่งโกรธกันเด้อ อีฉันขอโทษอย่าเพิ่งโกรธกันเด้อหากว่าคอยอีนี้เพอมามักเบาลุ่นโน รูปหล่อไอ้คอยนี่มักลายอยากไม้ปอง รูปหล่อไอ้คอยนี่มักลายอยากไม้ปองโอ้ยถ้าบอคัดของมาลองยิ้ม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  ยิ้มจากหน่อยแน่ ยิ้มบ่ได้หัวใจคอยละลายไหมอีแม่ เอาผู้เฒ่ากอดผู้เฒ่าแม่เบิ่งกอดให้ข่อยมี สั่นตัว เจ้าบ่ขัดของมาลองยิ้มให้เจแน่ หากตีว่าเท่าข่อยสิไปทำมันยันฮี ขอเสียงซุ้มสิไปเสริมนายันฮีนะ ไปทำยันฮีนะ หากตีว่าเท่าให้เจ้าไปทำมันยันฮีไปยกหน้าเสริมนม ยันฮีให้มันดูดีสมนองมีเมียผู้เฒ่าบ่ปวดหัวใจเจขอรับรอง เมียผู้เฒ่าบ่ปวดหัวใจเจขอรับรอง